เราได้รับรายงานมาว่าเหล่าออร์คกำลังรวมกลุ่มกัน การโจมตีค่ายกักกันเมื่อเร็วๆนี้ก็เป็นหลักฐานพิสูจน์มากพอแล้ว
เห็นด้วย
จริงๆนะเนี่ย
กองทัพออร์คกำลังเคลื่อนไหว
ยังไงงั้น
นี่มันเรื่องบ้าของออร์คชัดๆบ้านเมืองของเรายังไม่พร้อมรับมือกับกองทัพออร์คจำนวนมหาศาลในตอนที่พวกมันมาเยือนเราหน้าบ้าน
บ้าจริงๆนะใช่ จะเอายังไงเนี่ย
เหล่าออร์ค ยังไม่ใช่ปัญหาหลักในตอนนี้
ว่าทำอะไรอยู่ได้ วุ่นวายจริงๆอะไรมันคือปัญหา
จะให้ข้ากล่าวซ้ำซากอีกสักกี่ครั้งกันนะ
นั่นน่ะสิแพมอยู่ได้ หลับไปแล้วมั้ง
กษัตริย์เทเลนัส ท่านต้องฟังคำเตือนของข้านะ ภัยอันตรายนี้ได้ทำให้แผ่นดินทางเหนือเกิดหายนะและความแตกแยก ภัยอันตรายหรือ
เรื่องมากจริงๆนั่นน่ะสิแพมอยู่ได้
พ่อมดของเจ้าเริ่มหวาดระแวงเกินไปแล้ว
อะไรมันใช่
จงมองเรื่องทั้งหมดนี้ให้เป็นภาพรวมเถอะ
บ้า ถึงแม้ว่าภัยร้ายที่ท่านว่าจะดูท่าทางอันตรายต่อเราก็เถอะ
แล้วท่านจะเสนอให้เราทำอะไร
เรื่องง่ายนิดเดียวก็อย่างที่ข้าได้บอกว่าเราเพียงทอได้เตรียมการที่จะสร้างหมู่บ้านไว้กักกันเรียบร้อยแล้ว
ข้าจะไม่ยอมให้จัดตั้งการกักกันอะไรทั้งนั้นโดยที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์การเรียกร้องของท่านท่านถูกประชาชนแห่งลอเดลอนต้องทนเป็นนักโทษในบ้านของตัวเองมามากพอแล้ว
แต่กระนั้นพวกเขาก็ยังเป็นนักโทษอยู่ท่านกษัตริย์
นี่มันเรื่องอะไรกัน เจ้าเป็นใคร
มนุษยชาติกำลังตกอยู่ในภัยอันตราย กระแสธารแห่งความมืดจะไหลกลับมาอีกครั้ง โลกทั้งใบจะเต็มไปด้วยภาพแห่งสงคราม
พอได้แล้ว ทหาร พาเจ้าคนบ้านี่ออกไป
มาออกไป ฟังข้าก่อน ความหวังเดียวของพวกท่านก็คือเดินทางไปยังทิศตะวันตก
ไปดิ
ไปสู่ดินแดนแห่งคาลินดอร์ที่ถูกลืมเลือน
เดินทางไปที่ตะวันตกเจ้าบ้าไปแล้วหรือ
ช้าก่อน
ท่านทูต ข้าไม่รู้ว่าเจ้าคือใครหรือไปเชื่ออะไรมา แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งฟังคำพยากรณ์ ดินแดนของเราถูกลุมล้อมไปด้วยศึกสงคราม แต่มันจะเป็นการตัดสินใจของเราเอง ว่าจะปกป้องผู้คนอย่างไรให้ดีที่สุดไม่ใช่เจ้า จงออกไปได้แล้ว
ข้าเคยทำพลาดต่อมนุษยชาติมาก่อน และข้าจะไม่ยอมทำพลาดอีกครั้ง หากท่านไม่เชื่อที่ข้ากล่าว ข้าก็จะไปหาผู้อื่นแทน ข้าได้กล่าวคำเตือนต่อพวกเขาแล้ว โชคชะตาขึ้นอยู่กับพวกเขาเองแล้ว
ป้องกันสตอนแบน การลุกฮือของออร์คเมื่อไม่นานมานี้ในทางใต้ของลอเดรอน ได้บังคับให้ฝ่ายพันธมิตรใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากกองทัพออร์ค กษัตริย์เทเลนัสได้ส่งพาลาดินสองคนที่เก่งที่สุดในอาณาจักรลูกชายของเขาเอง อาทัส
และพาลาดินระดับตำนาน อูเทอร์ ผู้นำพาแห่งแสง มาเพื่อจัดการกับเหล่าออร์คให้หมดสิ้นไป ยินดีต้อนรับเจ้าชายอาทัส เหล่าทหารและตัวข้าเป็นเกียรติมากที่ได้พบกับเจ้า
นี่เป็นธรรมเนียมอูเทอร์ ตอนนี้ข้ายังไม่ได้เป็นกษัตริย์ แต่ก็ดีใจที่ได้พบท่าน
ข้าก็เหมือนกันเจ้าหนุ่ม ข้ายินดียิ่งที่กษัตริย์เธอนั้นได้ส่งเจ้ามาช่วยข้า
พ่อยังคงหวังว่าความอดทนและประสบการณ์ของท่านอาจจะพอถูๆไถๆให้ข้าเรียนรู้ได้
นี่คือสิ่งที่พ่อของเจ้าฝันไว้ใช่
ฟังข้านะ หน่วยสอดแนมยืนยันแล้วว่ามีค่ายของออร์คตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่งตรงสันเขาด้านหน้า
อืม เป็นไปตามที่ข้าสงสัยไว้เลย
มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก พวกมันกำลังโจมตีหมู่บ้านสตานแบทที่อยู่ใกล้นี้ เท่าที่ข้ารู้ หมู่บ้านนั้นแทบจะไม่มีการป้องกันอะไรเลย
อืม เห็นทีข้าจะต้องเคลื่อนพลไปทำลายค่ายของออกโดยด่วน เจ้าสามารถจัดการกับเรื่องการป้องกันสตาร์แบทได้ด้วยตัวเองใช่ไหม
ได้แน่นอนอูเทอร์ ไม่ต้องห่วงข้าหรอก
ดี มาพบข้าที่ค่ายของพวกออกเมื่อเจ้าช่วยหมู่บ้านสำเร็จ ระวังตัวด้วยอาทัส